เรามาฟังอานิสงส์ข้อที่เจ็ดกันนะจ๊ะเดือนที่สองที่ลูกๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ได้ตั้งใจทำบุญทอดผ้าป่าอย่างเต็มที่เต็มกำลัง แล้วก็ได้ทำหน้าที่ญาติกัลยาณมิตร ไปเชิญชวนผู้มีบุญท่านอื่นๆให้มาสั่งสมบุญร่วมกันด้วยความรู้สึกที่ ปลื้มปีติใจอย่างสุดๆโดยผลแห่งบุญนี้ก็จะส่งผลทำให้ลูกๆจะมีรูปร่างหน้าตาดีงดงามแล้วก็สมส่วน คือจะเป็นคนที่ไม่สูงเกินไป ไม่เตี้ยเกินไป ไม่อ้วนเกินไป ไม่ผอมเกินไปเป็นต้น ทั้งร่างกายของลูกๆก็จะมีอวัยวะ อวัยวะที่ครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งสามสิบสองประการ โดยไม่มีข้อ ไม่มีขาดตกบกพร่องไปเลยแม้แต่ประการเดียวนี่นะจ๊ะ อืมยังลักษณะมหาบุรุษนะ คือต้องบารมีเต็มเปี่ยมเนาะ ซึ่งถ้าหากตัวลูกเกิดเป็น แม่หญิง นี่เนาะ อ่าเป็นผู้หญิงเนาะ ตัวลูกก็จะ งามนักงามขนาด อืม งามบาดใจเนาะ แต่ถ้าตัวลูกได้เกิดเป็นชายแมนๆ ก็จะหล่อเท่ smart แบบโดน โดนใจนะจ๊ะ ก็ไม่ว่าใครแต่ใครที่ได้เห็นตัวลูกก็จะต้องถึงกับอึ้ง แล้วก็ตะลึงในความหล่อของตัวลูกเลยทีเดียว พูดง่ายๆคือจะหล่อแบบระดับตำนานนั่นเอง ถึงแม้ว่าในภพชาติปัจจุบันนี้เนี่ย ตัวลูกบางคนจะเกิดมามีร่างกายไม่สมประกอบ เช่นแขนและขาใช้งานได้ไม่เป็นปกติเป็นต้น อันเนื่องมาจากวิบากกรรมเก่าในอดีตชาติ ที่ลูกๆได้เคยไปทำผิดทำพลาดเอาไว้ ได้ช่องตามมาส่งผล จึงเคยไปทุบตีสัตว์ จนทำให้สัตว์นั้นมีร่างกายไม่สมประกอบ หรือเคยทำท่าล้อเลียนคนที่มีร่างกายไม่สมประกอบเป็นต้น หรือลูกๆบางคนที่มีร่างกายไม่สมส่วนเมื่อกี้ไม่สมประกอบนะจ๊ะที่ไม่สมส่วน เช่นผอมเกินไปอ้วนเกินไป เตี้ยเกินไปหรือมีหน้าตาไม่น่าดูเป็นต้น อันเป็นผลมาจากวจีกรรมในอดีตชาติ ได้ช่องตามมาส่งผล เช่นเคยพูดจาล้อเลียนคนอื่นหรือพูดให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจเป็นต้น บางทีล้อเลียนคนคุ้นเคยกันเลยจ้ะ ตอนที่เขาอารมณ์ดีก็ไม่ค่อยจะมีปัญหา แต่เราไม่รู้ว่าเขาจะอารมณ์ดีเสมอหรือเปล่า เกิดอารมณ์บูดมาจากที่อื่นเนอะจังหวะที่เราไปล้อเลียนเหมือนเคยงั้นเนอะ พอเขาหงุดหงิดเป็นวิบากกรรมได้ นี่เหรอจ๊ะ นี่ละเขาละ เห็นไหมจ๊ะ ชีวิตในสังสารวัฏมันก็อย่างนี้เนาะ ไม่ปลอดภัย แต่ด้วยผลแห่งบุญที่ลูกๆได้ตั้งใจทำบุญทอดผ้าป่า อย่างเต็มที่เต็มกำลังนี้เนี่ย ก็จะไปช่วยตัดรอนวิบากกรรมดังกล่าว ให้เจือจางเบาบางลงไปได้ จากหนักก็จะเป็นเบา จากเบาก็จะหาย จากร้ายก็จะกลายเป็นดีเป็นต้น คือถ้าวิบากกรรมดังกล่าวยังคงมีกำลังแรงอยู่ ด้วยผลแห่งบุญนี้เนี่ย ก็จะทำให้วิบากกรรมเหล่านั้นเบาบางเจือจางลงไปได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าวิบากกรรมดังกล่าวเบาบางจางลงไปมากแล้ว ด้วยผลแห่งบุญนี้ก็จะทำให้วิบากกรรมเหล่านั้น หมดไปได้อย่างเป็นอัศจรรย์ เช่นจากเดิมที่ตัวลูกเป็นคนไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงและเดินไม่ได้ ตัวลูกก็จะเริ่มกลับมามีแรงแล้วก็เดินได้ ในที่สุดเป็นต้นนะจ๊ะ คือถ้าวิบากกรรมเจือจางแล้วบุญได้ช่องส่งผลเต็มที่อะไรอะไรมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนี่นะจ๊ะ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าหากโลกตั้งใจสั่งสมบุญ สร้างบารมีไปเรื่อยๆจนกระทั่งบุญสามารถที่จะส่งผลได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังแล้ว ได้ผลแห่งบุญนี้ก็จะส่งผลทำให้ โลกจะมีหน้าตาที่หล่อสวยขั้นเทพเลยทีเดียว อีกทั้งรูปร่างลักษณะของลูกๆก็จะสง่างาม สมส่วนและดูดีในทุกมุมมอง ทุกมุมมองเลยนะจ๊ะ พูดง่ายๆคือลูกๆก็จะเปรียบประดุจดังเทวดาในเมืองมนุษย์ ที่หล่อล้ำดังเทพบุตร หรือสวยสุดดังเทพธิดานั่นเองนี่นะจ๊ะ ซึ่งมาถึงคราวที่ลูกๆเติบใหญ่จนเป็นวัยรุ่นแล้ว ความหนุ่มความสาวและความสวยความหล่อ ของลูกๆก็จะสมบูรณ์แบบเต็มที่ และความงามของลูกๆนี้ก็จะไม่มีวันเสื่อมลง คือเคยสวยอย่างไรก็จะสวยอย่างนั้นตลอดไป และสวยแบบไม่มีวันจืดจางลงไปเลยแม้แต่น้อย ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ลูกๆได้ตั้งใจสั่งสมเอาไว้ดีแล้วนี้ จะทำหน้าที่เข้าไปปรับปรุงระบบภายใน ร่างกายของลูกๆ ให้คงสภาพที่ perfect เอาไว้ตลอดเวลา พอเป็นเช่นนี้ก็จะทำให้ร่างกายของลูกๆดูไม่แก่หนังไม่เหี่ยว และโครงสร้างร่างกายของลูกๆก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม แม้อายุสังขารของลูกๆจะเข้าสู่วัยชรา แล้วก็ตาม สู่วัยสวเนี่ยนะจ๊ะ แต่รูปร่างหน้าตาของลูกๆก็ยังดูอ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องไปทำเบบี้เฟส และความงดงามลูกๆนี้ก็ จะคงอยู่ ไปจนกระทั่งหมดอายุขัยเลยทีเดียว นี่เนาะ เหมือนดังเช่นมหาอุบาสิกาวิสาขาเนี่ย ที่แม้มีอายุถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วก็ตาม แต่ก็ยังสวยไม่ส่าง แล้วก็งดงามราวกับหญิงสาวที่เป็นวัยรุ่น ดังนั้นในเวลาที่มหาอุบาสิกาวิสาวิสาขานั่งอยู่กับลูกๆหลานๆและ เหลนๆของเธอนี่เนี่ย รวมกันแล้วเป็นพันเลย มหาชนทั้งหลายที่ไม่เคยเห็นเธอมาก่อนนี่นะจ๊ะ จึงไม่อาจจะทราบได้เลยว่า มหาอุบาสิกาวิสาขาคือ คนไหน ซึ่งแต่ละคนจะร้องอ๋อถึงบางอ้อ ก็ต่อเมื่อเธอกำลังจะลุกขึ้นยืนเท่านั้น ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะเธอจะใช้มือยันพื้นอ๋อนี่นะ เพื่อช่วยพยุงกายก่อนที่ตัวเธอจะลุกขึ้นยืน เหมือนคนสวนั่นเองเออนี่นะ